ฝึกอ่านหนังสือมานะมานี ป 1 บทที่ 7 ชูใจกำมือ ชูใจกำอะไรในมือ มานีขอดูมือชูใจ มีอะไรในมือชูใจ ชูใจแบมือ มานีแลดูมือชูใจ แบบฝึกให้อ่านว่า ขอ อ ขอ ขอ อ ขอ กอ อ กอ งอ อ งอ จอ อ จอ ตอ อ ตอ นอ อ นอ ทอ อ ทอ ปอ อ ปอ ยอ อ ยอ รอ อ รอ พอ อ พอ วอ อ วอ สอ อ สอ หอ อ หอ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ หอ อือ หือ รอ อือ รือ บอ แอ แบ ปอ แอ แป กอ แอ แก จอ แอ แจ มอ แอ แม หอ แอ แห ขอ แอ แข ถอ แอ แถ สอ แอ แส ชอ แอ แช พอ แอ แพ ลอ แอ แล รอ แอ แร คอ แอ แค วอ แอ แว ปอ อี ปี จอ อ จอ ปี จอ ขอ อ ขอ ดอ อู ดู ขอ ดู ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชู มือ ถอ อือ ถือ ดอ อี ดี ถือดี รอ อี รี รอ อ รอ รี รอ งอ อ งอ มอ อือ มือ งอ มือ อ อือ อือ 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 อือ อ พอ อ พอ ดอ อี ดี พอ ดี ตอ อำ ตำ ตอ อ ตอ ตำ ตอ จอ อ จอ จอ แอ แจ จอ แจ ลอ แอ แล ดอ อู ดู แล ดู ถอ อือ ถือ หอ แอ แห ถือ แห บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบ มือ ถอ อือ ถือ กอ อะ กะ ทอ อะ ทะ ถือกะทะ ถอ อือ ถือ ดอ อี ดี ดอ อี ดี ถือ ดี ดี สอ อี สี มอ อ มอ มอ อ มอ สี มอ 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 อา มา รอ อ รอ อ อา อา มา รอ อา จอ อะ จะ มอ อา มา ขอ อ ขอ จะ มา ขอ ปอ อ ปอ กอ อะ กะ จอ เอา เจา ปอ กะ เจา อ เอา เอา มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ เอา มือ ถือ มอ อะ มะ ลอ อะ ละ กอ อ กอ มะละกอ โปรดกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตาม